สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมจะมารีวิวปืนของเล่นแบบเหมือนของจริงนะทุกคน ซึ่งก็มันเป็นภาษาจีนอ่านไม่ออกแล้วกันนะครับผม จะเปิดให้ทุกคนดูว้าว ผมสั่งเป็นปืนก๊อกนะครับ โอ้ยมีกระสุนโฟมด้วย อันนี้ผมแกะมาใช่เลยแกะมาตั้งนานแล้วคือมันก็เลยเป็นอย่างนี้เนี่ยอันนี้มันเป็นแมกกาซีนนะครับทุกคน อันนี้กระบอกเก็บเสียง อันนี้คือเป็นแบบลูกกระสุนอะลูกกระสุนเม็ดเล็กๆอะ ก็จะมีไอตัวอะไรก็ไม่รู้ตัวปลอกกระสุนอะ อันนี้คือตัวปืนนะครับผม นี่สามารถใส่เข้าไปได้เลย ผมจะไป อะไร ผมจะมีวิธีการเอากระสุนใส่เข้าไปใน อันนั้นแต่ก่อนที่เราทำอย่างนี้เราต้องทำอย่างนี้ฮะนี่ทุกคน โอ้เหมือนของจริงมากเลยทุกคน เอาละ พอเสร็จแล้วก็ใส่เป็นในแมกกาซีนเลย ใส่เข้าไปในแมกกาซีน นี่ เราจะไปยิงให้ทุกคนดูฮะ ให้ทำอย่างนี้ฮะอีชักยิง ยิงให้ดูฮะ อุ้ย โคตรเจ๋งแล้วมันชักยิงอย่างนี้ไม่ได้ด้วย โคตรเจ๋งเลยทุกคน ก็คือเสียงอ่ะถ้าเกิดใส่กระบอกกันเสียงรู้สึกว่าเสียงมัน ไม่เหมือนเดิมอ่ะดูดิ เสียงมันแปะ ถ้าเกิดเป็นอันแบบไม่มีอันนี้ นี่ก็แปะ เดี๋ยวทำไมเสียงเหมือนกัน <laughs> ช่างมัน เอาล่ะเราจะมายิงให้ทุกคนดูนะครับ 1 2ปลอกกระสุนหาปลอกกระสุน3นี่ไงได้3แล้ว โอเค อู้ โคตรเท่เลย การที่เรามาได้มันต้องกดตรงนี้นะครับกดตรงนี้ทุกคนกดตรงนี้ อ่ะ ทุกคนจะมายิงให้ทุกคน3นัด ให้ทุกคนดู3นัด คือมือผมจะแบบจะสั่นนิดนึงเพราะว่าผมไปเจ็บมาผมไปยิงปืนอันนี้มาเจ็บนิดนึง เอาล่ะ ไปดูหลังบ้าน ทุกคนนี่คือด้านหลังบ้านผมเลยมันจะรกร้างนิดนึง
ทำอะไร
เอาล่ะมันจะรกร้างไปนิดนึง
ทำอะไร
เราจะหาเป้าอันนึงก่อน โอ้ย เอาละน้ำมันแบบ โอ้ยังไม่หมดนะทุกคน มันจะเป็นยังไงฮะ อุ้ย ไปไหนอะ ไปนู่นแล้ว ก็เป็นประมาณนี้สำหรับปืนนี้นะทุกคน คือมองว่ามันสนุกมากเลยครับทุกคนผมแนะนำอย่าไปยิงเล็งใส่ใครหน้าตาอย่าเอาแนะนำเลยว่าอย่าไปยิงใส่หัวใคร นะเดี๋ยวอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะอันนี้ แต่ถือว่าสนุกดีนะเอาไปเล่นกันได้นะยิงเล่นๆกันได้แต่อย่าไปยิงหัวใส่ใครนะกันนะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย